มาถึงตรงนี้แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนอีกไหมคะไฟอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจไม่ว่าจะเจอกี่ครั้งก็ยังรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอวันนี้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นแล้วนะ พูดอยู่ทุกครั้งว่ามันจะเป็นไฟวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีแรงสนับสนุนไม่มีแรงซัพพอร์ตจากแฟนๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะรับรู้ได้ถึงความรักทุกอย่างที่แฟนๆมอบให้ไฟรักแฟนๆมากๆนะคะ รัมกมากมจริงๆขอบคุณนะคะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานานๆนะคะวันนี้นะคะวันนี้ไฟมีอะไรจะบอก We are family กเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะไม่ว่าจะมาจากที่ไหนไม่ว่าจะยอยูต่ตรงไหน because we are yes Family ค่ะตกลงชื่อว่า Family ค่ะ Family Family ตอนแรกนอะว่าคือ Family Family คือว่าฉันอยากใช้โอกาสนี้ขอบ 没有你们的支持，就没有他。所以呢，今天也要在这里感谢最在心里，用最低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 的心里来说感谢各位。嗯、um,，She would like to take this opportunity to thank everyone for your continuous support. And yes, our family is growing bigger and bigger. We are not just fans. or friends from around the world anymore right now we are family we are I cannot hear you we are ใช่ค่ะ we are family ค่ะมีอะไรอยากจะบอกกับ family ไหมคะก็ I promise not to go. Yes, if you promise to stay. วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีมากๆเลยก็ขอบคุณแฟนๆแล้วใช่ไหมคะวันนี้พีอยากขอบคุณสปอนเซอร์สิงห์นะคะเลมอนโซดาด้วยที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณทีมพี่ปิน ทีมแดนเซอร์ทีมพี่กล้องขอบคุณพี่ไดขอบคุณพี่ไอขอบคุณสิงเลมอนโซดาด้วยขอบคุณทีมฟาเบลขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วความตื่นเต้นน่ะมันลดลงไปเยอะแล้วไหมคะเอาจริงๆไฟตื่นตันจนไฟไม่รู้จะพูดอะไรไฟพูดไม่ออกไฟรู้สึกแค่ไม่ว่าจะกี่ครั้งไฟก็ยังอยากขอบคุณไฟพูดเสมอว่าไฟโชคดีที่ที่มีคนรอบข้างดีมีแฟนๆที่ดีไม่รู้จะพูดอะไรหรือไม่รู้จะตอบแทนอะไรนอกจากความรักที่มีให้คะ่ะ so she's so touched and so thankful that all of you are here to support her from all around the world and she is right now she's feeling speechless and she doesn't know what to say because all of your presence touch her heart and all she can do is smile and hope that everyone is happy with everything that she prepared for all of you <laughs> 你呢开心吗开心我很很很很开心เห็นตอนนี้นะคะ开心ขนาดนี้แฮปปี้ขนาดนี้เรามากุ๊ฟฟี่กันสักนิดนึงดีกว่าไหมคะโอเค okay, let's together take a photo. โอเค我们一起合影 Family, are you ready? ยังไม่เก็บเอาอเก็บถือไว้ก่อนขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะอ่า uh, ดิฟิชีดิฟิชีแฟมิลี่ส้นใจ y you o know ู o u r ย o โพ like this More energy, it's a party! Come on! Say goodbye!